สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำประทัดนี่ครับนี่ครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันเชยไปเราไม่เล่นเอาทิ้งเดี๋ยวเราจะมาทำอันใหม่เล่นกันนะครับไปดูเลย ครับสำหรับอุปกรณ์การทำนะครับ อย่าง ดินปืน กระดาษ เดี๋ยววิธีการทำนะครับ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสำหรับวิธีการทำนะครับ แล้วก็ฉีกกระดาษหน้ากลางออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หาแบบมาม้วนนะครับให้มันเป็นกลมๆนะครับ เป็นคล้ายๆไดนาไมต์นะครับ แล้วก็ ปิด ปลายโดยการ มัดยางนะครับ นี่ครับถอดออกมาอย่างนี้นะครับต่อไป ฉีกกระดาษมาอีกเล่มหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นดินปืนที่ได้มาจากบั้งไฟนะครับ เทอย่างนี้นะครับ ใส่ นิดเดียวพอนะครับแค่นี้นะครับ ก็ ครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใส่ไป ต่อไป เรารีดตรงนี้ให้มันแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็ฉีกกระดาษ อีกรอบนึงนะครับ ก็เอาเกียร์ใส่ ดินปืนใส่นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันแบบ ให้มันติดติดกันครับเพื่อให้ เกลี่ยเกลี่ยให้มันติดกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับต่อไป จะม้วนนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ชนวนมาแล้วเราก็เอาชนวนใส่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หุบ แล้วก็ใช้ยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ มัดปลายไว้อย่างนี้ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองจุดดูกันนะครับว่าเสียงมันจะดังแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันเลย นะครับ สภาพก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โห เสียงมันก็ดังไม่แพ้ประทัดที่เราซื้อมาเล่นกันเลยนะครับ โอ้โห ร้อนร้อน นี่นะครับ พอมันแตกมามันก็รูปร่างหน้าตาสภาพมันก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ไหม้หมดแล้วนะครับ
ใครที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม และคลิปใหม่ๆของผมนั้นจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ไปรอชมกันนะครับ และวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ